ณหมู่บ้านแห่งหนึ่งในภาคอีสานตอนล่าง หมู่บ้านเล็กๆที่ล้อมรอบด้วยทุ่งนากว้างไกลและมีวัดอยู่ถึง4วัด ทั้งวัดบ้านเหนือ วัดบ้านกลาง วัดป่าบ้านใต้และวัดร้างท้ายหมู่บ้านซึ่งไม่มีพระจำพรรษาแล้วแต่ยังมีชาวบ้านบางคนไปกราบไหว้ในวันพระใหญ่ ปีนั้นฝนมาไวต้นข้าวเขียวขจีไปทั่ว ท้องฟ้าชุ่มด้วยเมฆสีเทา และในช่วงนั้นเอง หญิงสาวคนหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้นในหมู่บ้าน ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าเธอมาจากไหน และเธอบอกกับทุกคนว่า ชื่อกอบอายุราว30รูปร่างขาวสะอาดผิวผ่องเหมือนคนกรุงหน้าตาคมคายแต่งหน้าบางๆพูดจานิ่มนวลน่าเชื่อถือ กอบเช่าห้องแถวเล็กๆหลังตลาดสดอ้างว่าเพิ่งเลิกกับสามี มาทำบุญใช้ชีวิตเรียบง่าย และอยากอุทิศตนเข้าวัดเพื่อชดใช้กรรมเก่า ตอนแรกชาวบ้านก็รู้สึกสงสาร บางคนถึงกับพาเธอไปทำบุญไปวัดกันเป็นประจำ ก๊อฟเองมักใส่ชุดสีกาเรียบร้อย ผ้าถุงผ้าคลุมไหล่ขาวสะอาดสะอ้านเหมือนแม่ชี แต่สิ่งที่ผิดแผกจากแม่ชีทั่วไปคือเธอมักแวะเวียนไปวัดบ่อยเกินปกติและมักอยู่คุยกับพระนานผิดปกติในกุฏิ วัดแรกที่เธอไปบ่อยคือวัดบ้านเหนือ พระครูสมนึกเป็นเจ้าอาวาสวัยกลางคน อ่อนโยนแต่เคร่งในศีล แต่ไม่นานนักพระครูก็เริ่มมีพฤติกรรมแปลกๆไม่ออกบิณฑบาตไม่สวดมนต์ให้ชาวบ้านและมีข่าวลือว่า กลางคืนจะมีผู้หญิงขึ้นไปในกุฏิ ไม่มีใครกล้าพูดตรงๆเพราะพระครูสมนึกเป็นที่เคารพในหมู่บ้านมาก แต่ไม่นานก็มีข่าวลือว่าท่านเริ่มมีเงินใช้จ่ายผิดปกติ มีพระพรรษาสูงแต่กลับซื้อมือถือใหม่ มีของกินของใช้ที่ไม่เคยมี ไม่ถึง3 เดือน หลังจากที่ก๊อฟเข้ามาพระครูสมนึกก็ถูกคำสั่งจากคณะสงฆ์ให้ลาสิกขาเนื่องจากพฤติกรรมไม่เหมาะสม วันนั้นชาวบ้านเห็นกับตาว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งออกจากกุฏิกลางดึก ผมเผ้ายุ่งเหยิงเสื้อผ้าขาดหลุดลุ่ยที่สำคัญคือมีผ้าสีขาวตกอยู่หน้ากุฏิ เป็นผ้าคลุมไหล่ของก๊อฟ หลังจากพระครูสมนึกสึกไปเธอก็หายหน้าไปจากวัดบ้านเหนือ แต่ไม่นานก็ไปปรากฏตัวในวัดถัดไป วัดบ้านกลาง พระภิกษุรูปใหม่ที่นั่นชื่อพระอุดม อายุไม่มากบวชเรียนมาได้แค่5 พรรษา รูปหล่อผิวขาวพูดเพราะสวดมนต์ไพเราะ ก๊อฟทำตัวเหมือนศิษย์ที่ดี เอาข้าวเอาน้ำเอาของมาให้แทบทุกวัน ช่วยทำความสะอาดกุฏิซักผ้าให้จนมีข่าวลืออีกครั้งนี้เร็วกว่าเดิม พระอุดมเริ่มมีอาการเหม่อลอย ไม่ออกไปสวดศพไม่เข้าวัดเช้าบางครั้งหายตัวไปทั้งคืน อยู่ได้เพียงเดือนเศษพระอุดมก็หายตัวไปพร้อมกับโทรศัพท์มือถือเงินทำบุญที่วัด และมีคนพบเขาในร้านอินเทอร์เน็ตที่อำเภอพร้อมกับหญิงสาวหน้าตาคล้ายกอบ ผู้ใหญ่บ้านถึงกับเรียกประชุมชาวบ้านเริ่มสงสัยหนักแต่ก๊อฟกลับบอกว่าไม่รู้เรื่อง พร้อมน้ำตานองหน้า เธอบอกว่าเพียงแค่อยากช่วยวัดเท่านั้น จากนั้นไม่นานเธอก็ย้ายไปอยู่ท้ายหมู่บ้านใกล้กับวัดป่าบ้านใต้ วัดนี้มีพระเพียงรูปเดียวชื่อพระสมพรแก่แล้วไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครเงียบขรึมแต่ชาวบ้านก็ไม่ค่อยเข้าไปยุ่งแต่อยู่ดีๆเขาก็เริ่มเข้าไปทำบุญที่นี่ทุกวัน คราวนี้ข่าวไม่แพร่เร็ว เพราะพระสมพรเงียบไม่พูดอะไรแต่ก็มีคนเห็นเธอเข้าออกกุฏิในยามวิกาล และที่แปลกคือ หลังจากเธอไปอยู่ไม่ถึงเดือนพระสมพรกลับล้มป่วยหนักไม่มีใครรู้ว่าเป็นอะไร นอนซมอยู่แต่ในกุฏิ จนในที่สุดก็ต้องเข้ารักษาตัวโรงพยาบาลและไม่ยอมกลับมาวัดอีกเลย และสุดท้ายเธอไปโผล่ที่วัดร้างท้ายหมู่บ้าน ไม่มีพระไม่มีใครอยู่วัดนั้นแต่ชาวบ้านบางคนเห็นเธอถือถุงอาหารเดินเข้าไปในวัดร้างตอนกลางคืน มีเสียงแปลกๆดังจากศาลาเก่ามีเงาผู้ชายเดินวนรอบกุฏิผุๆและคืนหนึ่ง เด็กหนุ่มสองคนที่แอบตามไปดู เห็นเธอยืนเปลือยครึ่งตัวอยู่หน้ากระจกในศาลา กำลังยิ้มพูดกับใครบางคนในความมืดทั้งที่ตรงนั้นไม่มีใครเลย หลังจากคืนนั้นข่าวลือระเบิดชาวบ้านเริ่มระแวง จนมีคนตั้งกล้องแอบถ่ายพบภาพที่น่าตกใจ เธอเข้าไปในศาลาและอยู่ในนั้นนานหลายชั่วโมง เสียงคราง เสียงหัวเราะและเงาผู้ชายเปลือยเดินวนอยู่รอบเธอ แม้จะไม่ชัดแต่เป็นภาพที่น่ากลัวจนไม่มีใครกล้าเปิดเผยต่อสาธารณะ ในที่สุดชาวบ้านจึงรวมตัวกันไปแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้าไปตรวจสอบวัดร้างและบ้านเช่าของกอบ พบเงินจำนวนมากทองคำหลายบาทและบันทึกเล่มหนึ่งในนั้นเป็นลายมือเธอ เขาทั้งสี่รักฉันหมดใจแต่ฉันไม่รักใครเลย ฉันแค่ต้องการสิ่งที่เขามี และฉันให้ในสิ่งที่เขาไม่เคยได้จากใคร หลังจากวันนั้นก็หายตัวไปไม่มีใครเจอเธออีกเลย แต่ไม่กี่เดือนให้หลังข่าวในหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นรายงานว่าพบศพหญิงสาวนิรนามถูกทิ้งในคลองท้ายหมู่บ้านท่ามกลางสภาพเน่าเฟะ ผิวซีดเธอใส่ชุดผ้าสีกาผ้าคลุมไหล่ขาวยังติดอยู่กับศพ และที่ปลายเท้ามีตลับแป้งสีชมพูเขียนว่า ของก๊อฟ คืนเดือนมืดไม่มีแม้แต่แสงจากดวงดาวบนท้องฟ้า เสียงลมหอนเบาๆจากทุ่งนารอบหมู่บ้านพัดเอากลิ่นเปียกชื้นโชยมาตามช่องหน้าต่างศาลาวัดบ้านเหนือ เสียงใบตองแห้งกระทบกันเบาๆดังเข้าหูชายชราเจ้าหน้าที่วัดที่ชื่อว่าลุงขัน ลุงขันเป็นคนเฝ้าวัดมักมานอนเวรทุกวันพระ และบังเอิญเต็มใจรับฝากศพหญิงนิรนามที่เจ้าหน้าที่อำเภอนำมาฝากไว้ก่อนส่งไปชันสูตร ศพนั้นถูกห่อด้วยผ้าขาวเก่าๆมัดแน่นหลายชั้นเพราะเริ่มเน่าเปื่อย แววตาเจ้าหน้าที่ที่นำศพมาฝากก็ยังบอกชัดว่าพวกเขาเองก็ไม่อยากอยู่ใกล้ศพนี้นานนัก แต่ไม่มีใครกล้าเอ่ยชื่อว่าเธอคือก๊อฟแม้ทุกคนในหมู่บ้านจะรู้ในใจ คืนแรกที่ศพถูกนำมาไว้ห้องเย็นใต้ศาลาเก่าๆหลังวัดบ้านเหนือ ลุงขันนั่งกินข้าวเหนียวกับลาบที่มุมหนึ่งก่อนจะเดินไปปิดประตูห้องเย็นตามปกติ กลิ่นเน่าเฉือนคล้ายเนื้อหมูค้างคืนลอยมาปะทะจมูกแต่เขาก็พยายามทนเพราะทำหน้าที่นี้มาหลายปี ห้องเย็นของวัดไม่ใช่ห้องแช่แข็งแบบโรงพยาบาล เป็นเพียงตู้เหล็กคล้ายโลงใบใหญ่ติดพัดลมอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ที่เป่าความเย็นเข้าไปให้ศพไม่เน่ามากนัก ลุงขันเคาะเบาๆตามเคย นอนดีๆเด้ออย่าฝันร้ายเด้อละ เขากลับมานั่งที่มุมเสาเปิดวิทยุเก่าๆฟังธรรมะเสียงพาเทศ แสงจากหลอดไฟดวงเดียวส่องสลัวเหมือนลมหายใจของคนแก่ที่ใกล้จะหมดลม สักพักเสียงแปลกๆดังขึ้นจากห้องเย็น แกรก แกรก เหมือนเสียงเล็บขูดเหล็กเบาๆ ลุงขันหลีตาฟังนิ่งๆแล้วคิดว่าแมวน่าจะปีนขึ้นไปเล่นข้างบน แต่เสียงกลับไม่ใช่เสียงข้างบนมันเหมือนเสียงภายในโลง ก๊อก ก๊อก เสียงเคาะสองครั้งดังแผ่วแต่ชัดเจน เขาขยับตัวช้าๆเดินถือไฟฉายไปที่หน้าห้องเย็น เปิดประตูห้องออกช้าๆไฟฉายส่องไปที่โลง เงาเงียบไม่มีอะไรขยับไม่มีแม้แต่ลม เขาค่อยๆเอาหูแนบฟังที่ฝาโลงเหล็ก นาทีที่เขาแนบหูลงไปเสียงหนึ่งดังขึ้น หนูหนาว ลุงขันสะดุ้งถอยหลังล้มทั้งตัวไฟฉายตกพื้นกลิ้งห่างไปหลายเมตรหัวใจเต้นถี่เหมือนจะหลุดลอยออกจากอก เขารีบคลานไปคว้าไฟฉายเปิดมันขึ้นทันที แสงส่องตรงไปยังโรงเย็นไม่มีอะไรผิดปกติ แต่ตรงพื้นโรงเย็นมีน้ำใสไหลซึมออกมาเป็นสาย เขาเดินกลับไปนั่งที่เดิมมือสั่นเทาสวดมนต์เบาๆตลอดทั้งคืน แต่หลังจากนั้นทุกคืนก็ไม่เหมือนเดิม คืนที่สอง ลุงขันนอนฝัน ในฝันนั้นเขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนเปลือยกายอยู่หน้าศาลาผิวซีดเหมือนศพที่แช่น้ำมาหลายวัน เธอไม่พูดไม่ขยับแค่ยืนมองเขาด้วยตาเบิกโพลง แต่ที่น่ากลัวคือ ลุงขันมองไปรอบศาลาแล้วเห็นพระสี่รูปนั่งล้อมเป็นวงสวมจีวรเปื้อนโคลน บางรูปมือหักบางรูปหน้าแหละและบางรูปไม่มีศีรษะ เธอก้มลงกราบพระพวกนั้นแล้วพูดว่า หนูขอคืนค่ะ ขอคืนทุกอย่าง ลุงขันสะดุ้งตื่นกลางดึกเหงื่อท่วมตัวทั้งที่อากาศเย็นเฉียบ และทันทีที่เขามองไปทางห้องเย็น ตู้เหล็กนั้นแง้มอยู่เล็กน้อยทั้งที่เขาปิดแน่นก่อนนอน เขารีบลุกไปปิดใหม่แต่ขณะที่เอามือแตะบานประตูเขารู้สึกถึงไอเย็นไม่ใช่จากเครื่องปรับอากาศไม่ใช่พัดลม มันเป็นความเย็นแบบมือเปลือยสัมผัสอยู่ที่ฝ่ามือของเขา คืนนั้นเขาไม่ได้นอนอีกเลย3 คืนผ่านไปมีข่าวลือในหมู่บ้านอีกครั้ง พระลูกวัดที่กลับจากงานศพในหมู่บ้านข้างเคียงเดินผ่านศาลาวัดกลางคืน เห็นผู้หญิงชุดผ้าสีกานั่งพนมมืออยู่หน้าห้องเย็นสวดมนต์เบาๆด้วยเสียงแหบต่ำ แต่ที่น่าขนลุกคือ เธอหันมาช้าๆเหมือนรับรู้ได้ว่ามีคนมอง พระรูปนั้นจำได้ว่าเธอคือกอบและสิ่งสุดท้ายที่จำได้ก่อนสลบคือ ใบหน้าของเธอไม่มีดวงตา คืนวันเพ็ญ แสงจันทร์ส่องลงมาอย่างนุ่มนวลบนลานวัดบ้านเหนือ เสียงพัดผ่านใบไม้ไหวช้าๆทำให้บรรยากาศเงียบสงัดกว่าทุกคืนที่ผ่านมา แต่ที่เงียบสงัดนี้กลับเต็มไปด้วยความรู้สึกไม่ปกติ ลุงขันยังคงเฝ้าวัดตามปกติแต่คืนนี้มีบางอย่างต่างออกไป ทันใดนั้นไฟในห้องเย็นดับลงอย่างกระทันหัน ความมืดปกคลุมท่ามกลางอากาศเย็นเฉียบเหมือนจะกลืนกินทุกอย่าง ลุงขันรีบวิ่งไปเปิดสวิตช์ไฟแต่ไฟไม่ติด ทันใดนั้นเขาได้ยินเสียงก้องกังวานเหมือนเสียงสวดมนต์ดังขึ้นจากในห้องเย็น เสียงสวดมนต์นั้นไม่ใช่เสียงพระธรรมดา มันเต็มไปด้วยความโศกเศร้าและความแค้น ลุงขันกั้นใจเปิดประตูห้องเย็น ในความมืดมองเห็นเงาร่างของหญิงสาวสวมผ้าสีกากำลังนั่งพนมมือในท่ากราบพระ และสิ่งที่ทำให้เขาร้องเสียงหลงคือ ร่างนั้นไม่มีดวงตา ดวงตาของเธอเป็นแค่โพรงดำมืดมิด ลุงขันพยายามพูด เธอคือก๊อฟใช่ไหม เธอกำลังทำอะไรอยู่ที่นี่ ร่างนั้นหันมาหาเขาอย่างช้าๆแล้วพูดเสียงแหบแห้ง คืนนี้หนูจะบอกความจริงกับลุง ความลับของผ้าสีกาและพระทั้งสี่ ก่อนที่เงาร่างจะจางหายไปในความมืด เสียงสวดมนต์กลับดังขึ้นไปทำนองเดียวกับเสียงหัวใจเต้นที่ดังในอกลุงขัน รุ่งเช้าชาวบ้านตื่นมาพบว่าศพก๊อฟในห้องเย็นถูกดึงผ้าคลุมออกและมีรอยเท้าขนาดเล็กเป็นวงกลมบนพื้นห้องเย็น ลุงขันเล่าเรื่องที่เห็นเมื่อคืนให้พระลูกวัดฟัง หลายคนถึงกับผงะและหวาดกลัว พระลูกวัดอาวุโสท่านหนึ่งจึงตัดสินใจเปิดบันทึกเก่าๆของวัด ซึ่งบันทึกไว้ตั้งแต่สมัยปู่ย่าของหมู่บ้าน พบว่ามีเรื่องราวลึกลับว่า ผ้าสีกาบางผืนถูกทอขึ้นมีมนต์ดำ ผู้หญิงที่สวมผ้าสีกานี้จะสามารถสิงสู่และผูกพันวิญญาณกับผู้ชายได้ และนั่นคือเหตุผลที่ก๊อฟสามารถผูกใจพระทั้งสี่รูปไว้ด้วยกัน แต่ไม่ใช่แค่ผูกใจธรรมดา แต่เป็นการผูกด้วยสายลมผีที่ทำให้พระเหล่านั้นต้องตกอยู่ในบ่วงบาป ชาวบ้านบางคนเล่าว่า ก๊อฟเป็นหญิงสาวที่ถูกทอดทิ้ง ถูกหลอกลวงในอดีตทำให้เธอมีความแค้นฝังลึก เธอจึงใช้ผ้าสีกาที่ได้รับมรดกจากตาเฒ่าในหมู่บ้านเป็นเครื่องมือหลอกลวงพระรูปต่างๆ เพื่อแสวงหาทรัพย์สินและความรักในเวลาเดียวกัน พระครูสมนึก พระอุดม พระสมพร และพระรูปสุดท้ายจากวัดหลาง ทั้งหมดตกเป็นเครื่องมือให้ก๊อฟใช้หลอกลวง ในคืนที่พระรูปสุดท้ายเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำ มีคนเห็นก๊อฟยืนร้องไห้ใต้ต้นไม้ใหญ่ใกล้วัดหลาง มือเธอจับผ้าสีกาแน่น เสียงของเธอดังลอยออกมาในค่ำคืนนั้น ฉันไม่เคยรักใครจริงๆเลยใช่ไหม พระทั้งสี่คือของเล่นของฉัน เรื่องราวนี้ไม่ได้จบลงที่ความตายของก๊อฟเท่านั้น เธอทิ้งคำถามไว้ในใจชาวบ้าน และวิญญาณของเธอจะไม่หยุดอยู่แค่นี้ คืนหนึ่ง วัดร้างท้ายหมู่บ้าน พระทั้งสี่ พระสังวร หรือชาวบ้านเรียกขานกันว่าพระเงียบ เพราะไม่พูดไม่แสดงอารมณ์ใดๆ เขาถูกพบว่าเสียชีวิตอย่างผิดธรรมชาติในกุฏิ ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ ใบหน้าซีดเซียว ดวงตาเบิกโพลง ก่อนหน้านั้นเขาได้บันทึกเสียงไว้ในโทรศัพท์มือถือเครื่องเก่าที่ชาวบ้านพบ หลังจากที่โทรศัพท์ตกอยู่ในกุฏิ เสียงนั้นเป็นคำสารภาพสั้นๆ ที่ทำให้ชาวบ้านทั้งอำเภอสั่นสะเทือน ผมรู้ความจริงแล้ว ก็ไม่ใช่หญิงธรรมดา เธอใช้ผ้าสีกาผูกวิญญาณของพระทั้งสี่รูปเข้าด้วยกัน ทุกคืนวิญญาณของเธอจะกลับมา หากใครพยายามหนีจากสายสัมพันธ์นี้ ผมพยายามตัดขาด แต่เธอมาเยือน เหมือนผีร้ายที่ไม่ยอมปล่อย คืนนี้ผมต้องจบเรื่องนี้ด้วยตัวเอง คืนเงียบสงัดนั้น พระสังวรเตรียมตัวลาสิกขาและเขียนจดหมายบอกชาวบ้านว่าต้องการอภัยทุกคน แต่ก่อนจะจากไปเขาได้ขึ้นไปบนศาลาวัดร้าง ในความมืดมีแสงจันทร์ส่องลงมาเผยให้เห็นเงาร่างหญิงสวมเสื้อผ้าสีกา เธอยิ้มเย็นชาใบหน้าเปลี่ยนเป็นเหมือนผีที่ไร้ดวงตา พระไม่สามารถหนีได้ สายลมผีจะจับพระกลับคืน เสียงนั้นกระเซบด้วยความเย็นเยือกพระสังวรยืนสงบนิ่งก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ข้าไม่ได้กลัวเจ้า แต่ข้าจะทำลายพันธะนี้ เขาถอดจีวรผืนหนึ่งออกมา เป็นผ้าสีกาเก่าๆเหมือนของกอบ เขาเผาผ้าสีกาอย่างช้าๆในคืนที่เหน็บหนาว ทันใดนั้นลมแรงพัดมาพร้อมเสียงกรีดร้องแผ่วๆเหมือนเสียงของหญิงสาวที่ถูกหลอกลวง แสงไฟจากกองไฟเปลี่ยนเป็นสีดำหม่น และแล้วความเงียบก็ครอบคลุมทุกอย่าง หลังจากคืนนั้น ชาวบ้านไม่เห็นวิญญาณก๊อบอีกเลย พระสังวรถูกนำศพไปฝังพร้อมพิธีสงฆ์อย่างสมเกียรติ พระรูปอื่นๆที่เคยตกเป็นเครื่องมือของก๊อบก็กลับตัวกลับใจทำหน้าที่อย่างซื่อตรง ส่วนก๊อบเธอไม่ได้ถูกฆ่าโดยใคร แต่บาปกรรมที่ก่อไว้กับพระทั้งสี่วนเวียนอยู่ในผ้าสีกานั้น จนสุดท้ายวิญญาณของเธอถูกตรึงอยู่ในความมืดมิดไม่มีทางไปไหน เรื่องราวของก๊อฟและพระทั้งสี่กลายเป็นข่าวใหญ่ในอำเภอ ผู้คนพูดถึงความรัก ความหลอกลวง และบาปกรรมที่ไม่อาจหนีพ้น วัดทั้งสี่กลายเป็นสถานที่ต้องห้ามในคืนวันเพ็ญ และทุกปีในคืนเดือนเพ็ญชาวบ้านยังคงเห็นแสงจางๆของหญิงสาวผ้าสีกาเดินวนเวียนรอบวัด หาใครสักคนที่จะช่วยปลดปล่อยเธอจากพันธนาการนั้น เรื่องนี้เป็นเครื่องเตือนใจว่า ความรักที่ไม่มีจริง และการหลอกลวงโดยใช้ศรัทธาจะนำพาแต่ความทุกข์และบาปกรรมที่ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ เรื่องราวก็มีเท่านี้ครับ สีกากอล์ฟ ขอบพระคุณครับ